อาจารย์พรชัยสวัสดีครับ
ครับ ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม เป็นจังไดเนาะหลุดสองงวด <coughs> หลุดสองงวดติด
ครับ อืม
ถืกมาสามงวดติด
มัน
มาหลุดสองงวดสุดท้ายนี่เอา
จับให้บ่ถูกครับ
บ่หยังที่จริงแล้วตัวเลขงวดบ่หันเนาะ
ครับ
เอาอันสถิติเก่าให้เบิ่งให้พี่น้องเบิ่งจักหน่อยเนาะ
อา ครับ
นี่ครับงวดบ่หันเนาะโอ้ยแต่เสียดายอยู่ แต่ว่า
ก็ จับให้หลายตัวหลายก็สิว่าหลายตัวเนาะครับเนาะ
FC เพิ่นก็ให้ตามคือเก่าล่ะเพราะว่า
อืม ครับ
บางคนเพิ่นไปจับเองเพิ่นอาจจะถูกก็ได้นี่เนาะตัวเลขเนาะ
ครับ
งวดว่างหัน งวดวันที่16น่ะหวยออก ล่าง
แม่นครับ
44 บน446โอ้เลข4มาคักมาเนี่ย <laughs> เอา
แต่ว่าก็เฮ็ดได้อยู่ดอกครับ 44 ก็ได้ แต่ว่ามันหั้น 66 มาแล้วเนาะ ก็
ผิ
การ
ดก็คือผิดถูกก็คือถูกกันละเอา
ครับ บ่แม่นอั่น
แต่ว่านั่นเนี่ยนี่
ว่าหยังเดะครับนี่
เดี๋ยวใส่
นี่ ที่เฮ็ดไว้อั่น
อาจารย์เอามาเบิ่งใกล้ๆเนี่ย
44 เนี่ย ที่ละอยู่เลาะมือผมน่ะ
ใส่มันเดี๋ยวมันบ่เห็นเดี๋ยว
บ่แม่นอั่นเฮ็ดใหม่เด้อนี่ครับ เฮ็ดอันเก่าล่ะ เฮ็ดแต่พู้นล่ะ
แต่ว่า คือบ่จับให้44เนี่ยก็ซั่น
โอ้ ก็ว่า 66 มาแล้วเนาะ
<laughs> มันมาเบิ่น
ครับ แม่นครับ
66มาแล้ว
ครับ
งวดก่อนพุ่นเนาะ บัดนี้44มาอีกเสยเลขเบิ่นเอางึดหลายพี่น้อง
แม่น
เอาอาจารย์ก็สิฟ้าวไปเฮ็ดงานน่ะมื้อนี้ ก็ควักเอาคือเก่าแล้วนี่จอบอยู่หลายมื้อแล้วบ่เห็นจักมื้อมื้อนี้เห็นก็เลยควัก <laughs> เอาเฮ็ดให้งวดวันที่1พฤศจิกายน2566เลยเนาะครับเนาะสำหรับ FC ที่เข้ามารับชมเนาะครับเวลาเลขบ่ถูกก็อย่าว่ากันเด้อเพราะว่าเฮ็ดตามสูตรเนาะอาจารย์เนาะ
ครับ
เวลาถูกก็เพิ่นก็บ่ได้อิหยังดอกเพิ่นก็แบ่งปันให้เบิ่งซื่อๆนี่ล่ะมักชอบก็จั่งค่อยเอา บ่มักบ่ชอบเบิ่งแล้วก็ ผ่านไปเนาะถ้ามีโชคมีดวงก็สิถูกนำกันเองดอกพี่น้อง อ่ะถ้าบ่ถูกก็อย่าว่าอาจารย์เนาะ เพิ่นมาให้ ถ่ายทำนี่ก็บ่ได้จ้างเพิ่นเด้ <laughs> มาเฮ็ด มาถ่ายทำเฮ็ดให้พี่น้องแบ่งปันเบิ่งฟรีๆ เอา ลางเที่ยก็เลขบ่ถูกก็ อาจารย์ก็เสียใจคือกัน <laughs> อยากให้พี่น้องถูกเนาะ
ครับ
อ่ะงวดนี้เอาไหมพี่น้อง ถ้าบ่มั่นใจก็ลองหน่อยๆเบิ่งก่อน ถ้ามักชอบก็ เพิ่นเอิ้นว่าหยังก็ ทื่นเลยบัดนี้ <laughs> ก็อยู่ที่ดวงอีกแล้วเนาะ
ครับ
ลางคนนั่นเพิ่นมักแต่ว่าเพิ่นบ่มีดวงก็สิบ่ถูก เอาช่วงที่อาจารย์เขียนให้เนาะงวดวันที่ งวดนี้มีจักหางอาจารย์สิให้จักหาง
สามหางครับ
สามหางคือเก่า
ครับ
บ่หลายครับมักหม้องนี้แหละครับมักหม้องบ่หลายนี่ล่ะ แม่นบ่เข้าก็ผิด น้อยเดียวจังซี่แหมครับ มีเลขหลักบ่งวดนี่
โอ้เลขหลักนี่
เลข
มันส่ำนี้หนึ่งแหม
เตี้ย ก็นั่นละเขียนให้เพิ่นนำโลดหาเพิ่นบ่มัก
ครับ
ที่ว่า
ผมจับให้เบิดเลยไหมครับนี่
เตี้ยจับให้เบิดแล้วบ่เอาก็ซั่นบ่ต้องเอาเลขหลัก
ครับ
เอาตามที่จับให้เลยเดี๋ยวนี้เลขหลักบ่หลายตัว ถ้าสิไล่เบิ่งแล้ว
โอ้เลขวิ่งนี่ก็ เลขสามตัวเนาะ <laughs> วิ่งแน่เนาะ
เอา เมื่อคืนนี้ไปงานศพเพิ่นติ
แม่น
มีเลขฝาโลงบ่
โอ้
ได้ถามเพิ่นแหน่บ่
บ่ได้ถามตั่วบ่ได้
เตี้ยอ๋อเอา ก็ มีพ่อท้องเนาะพ่อท้องที่อยู่ บ้านดอนดูเพิ่นก็เสียชีวิตคือกันแอดมินเคยไปถ่ายพ่อท้องนี่เราก็มักจะฝันแม่นนะครับ ก็ มื้อแลงว่าสิไปสวดอภิธรรมอยู่งาน เพราะว่า มีความผูกพันกันอยู่กับเราอยู่ หาลางเที่ยก็สิไปเบิ่งเลขฝาโลงเรานำ <laughs> ไปเบิ่งว่าอายุเรานำเนาะจั่งใดก็รอติดตาม อีกคลิปหนึ่งนะครับก็สิไป
ถ้าผู้ใดมักเบิ้ลเด้อ
ฮะเอามักเบิ้ลบาดนี้เอา
เอา
เที่ยวนี้มา มันออกเบิ้ลดีหลายว่าติ
แม่น
จัดให้เบิ่งหน่อยว่าติ บาทนี่เอาพี่น้องบ่แน่ดะ ผู้ใดมักเบิ้ล เอา มีอยู่สองหาง เดี๋ยวเด้อพี่น้องถ้ารอเบิ่งเทื่อเดียวเขียนแล้วๆค่อยเบิ่งเนาะเบอร์โทรอาจารย์เขียนให้คือเก่าเด้อ
ครับ ครับ ครับ
เพราะว่าลางเทื่อ FC เพิ่นบ่ได้
ผมว่า4นี่มันสิมาอยู่คือเก่า
เห็นคลิป เอามาขอเบิ่งเลยบาด
ครับ
นี่ครับ งวดประจำวันที่1พฤศจิกายน2566นะครับอาจารย์พรชัย ปล่อยแล้วเด้อครับเด้อ3หาง
ครับ
84 82 48ไปกลับบนล่าง
เออ ครับ
แต่ผู้ใดมักเลขเบิ้ล
ครับ
<laughs> มันออกดีหลายจัดให้เลย
แม่น
<laughs> เอามี88กับ22เอาพี่น้องแคปได้แคปเลยเนาะครับเนาะ แคปได้แคปไปเลยอาจารย์พรชัยงวดวันที่1พฤศจิกายน 2566 ฮะ
แต่ว่าผมก็บ่มักนำดอกอั่นเลขเบิ้ล
เดี๋ยวบ่มักอาจารย์บ่มัก <laughs>
แต่ว่าแต่มันออกมันก็สิออกอยู่จั่งซี้แหละ
ครับ
ครับ
แอดมินกับบ่มักคือกันล่ะเลขเบิ้ล
แม่น
แต่ว่า ผู้ใดมักให้เอาตัวนี้
ครับ
88กับ 22เอาโอเคครับ
แม่น อืม
เอาเพิ่นสิฟ้าวไปเฮ็ดงานเนาะแอดมินก็ สิฟ้าวไปอันนั่นคือกันมื้อนี้เพิ่นมีพิธี พิธี รัฐธรรมนูญ 9D เนาะซึ่งเป็นของจังหวัดบุรีรัมย์มื้อนี้เป็นวันพระนะครับ จะไปทำพิธีร่วมกับเพิ่นจักหน่อย แต่ว่าจักสิไปทันบ่ทันบ่นี่ เอาสำหรับคลิปนี้นะครับ อาจารย์พรชัยมีตัวเน้นๆให้บ่
ที่ขีดไว้แล้วครับ
ฮะใส่ ลืมถามเหมือนกัน อาจารย์พรชัยนี่จะบ่ค่อยวงกลมนะครับ
ครับ
ตัวเน้นเพิ่นสิขีดเส้นใต้ก็คือ84นะครับ
ครับ
8448เอาไปกลับเด้อพี่น้อง สูตรนี้คล้ายๆกับของแอดมินอยู่เด้ เพราะว่ามีตัวเลขตรงกัน48ซึ่งได้ออกคลิปไปแล้วเนาะงวดบ่หันของแอดมินก็เข้าอยู่
มันมีสามตัวนี่แหละครับที่เฮ็ดออกมา
46
สองสูตรแล้วมันได้คล้ายๆกัน มันมาหลายโพดเลข2เลข4เลข8นี่
มันมาหลายก็เลยต้องจับหมู่นี่เนาะ
ครับ
ใส่ เอาสุดท้ายให้พี่น้องเบิ่งอีกจักเที่ยแหน่ลางคนนี่แคปบ่ทันบ่หันเอาไหมเอาเบิ่งใหม่อีกรอบหนึงเนาะอาจารย์พรชัยนะครับ
ครับ
งวดวันที่1พฤศจิกายน2566นะครับ3ตัวนี่อาจารย์สิบ่ค่อยจับให้
ครับ ครับ
บ่แม่นบ่ค่อยจับแล้วบ่จับเลย <laughs> มี
บ่จับ ผม บ่มีโค้งสุดท้ายเด้อครับให้แล้วคือให้เลย
ให้แล้วคือให้เลยเที่ยเดียว
ครับครับ
ถูก
บ่มีเปลี่ยนแปลง
ก็ถูก ผิดก็ผิดไปเลยบ่มีการเพิ่มบ่มีการ
ครับ บ่มี
เปลี่ยนแปลง
ครับ
ครับ84 82เดี๋ยวอาจารย์เบิ่งคักๆก่อน84
ครับ
82 42วิ่ง4แล้วก็ผู้ใดมัก
มักเบิลครับ
เบิ้ล
ครับ
หามันมาอีกเนาะ
แม่น
ย่านอยู่ติ <laughs> เอา88กับ22
มันเฮ็ดซ้ำได้หลายโพด
ครับสำหรับเบอร์โทรก็ตามนั้นเนาะ
ครับ
ถ้าอยากโทรหาอาจารย์พรชัยเพิ่นก็ ถ้า เปิดเครื่องหรือว่าจังไดก็รับตลอดเนาะ
ก็ ให้โทรมาช่วงเที่ยงเด้อครับอันหนึ่งเพราะว่าถ้าโทรมาอั่น ช่วงธรรมดาห่าเที่ยผมเฮ็ดงานอยู่มันก็เสียงดังเนาะ
บ่ได้รับเนาะ
ครับก็สิว่าอั่นโอ้คือท่าใหญ่แต่สิว่าอีกแล้วนะ
ถึงรับก็ <laughs> ครับ
อั่นมันจำเป็นอีหลี
อ๋อครับ
ครับ
เอาก็ สุดท้ายนะครับก็ ขอบคุณอาจารย์พรชัยนะครับที่ให้ตัวเลขแนวทางในงวดวันที่1พฤศจิกายน2566นะครับพี่น้องมักชอบจังค่อยเอาเด้อคันบ่มักบ่ชอบเบิ่งแล้วก็
ครับ
ผ่านๆไปเนาะครับเนาะให้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับก็ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจที่สำคัญกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะบ่พลาด รับชมคลิปใหม่ๆจากทางช่องนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณอาจารย์พรชัยอีกเช่นนึงครับผมสวัสดีคร
ครับ คัรับ
บ